มื้อนี้มาเอาเกิบพี่น้องมาเอาเกิบทุ่งได้ก็ห้องค่อยนะทุ่งนี้ติ
ครับ
ปาดเกิบหรอนะพี่น้อง
นะตรงนี้
นี่
ครับ
สามคู่ครับสามคู่เอามาเย็บสามคู่หนึ่งคู่เพราะนั้นคาดหยะนี่ก็ได้อันนี้ก็หยะออกจนพอแห้งสองหนึ่งคู่สองคู่สามคู่ได้สามคู่สามเกาตีบ่มีแถมติ
เดี๋ยวเอามือหน้ากัน
รอเล่นซื่อๆจากบาทเนี่ยพอ
สองร้อยสี่สิบครับ
สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบบาทเงียบสุมือบ่หยุดจากมือติ
ครับยกเว้นติดธุระ
โอ้แล้วจะบ่เจ็บติแล้วจะดันมือแล้วจะบ่เจ็บมือจ้ะติ
กะบางมือนะ
ถ้าเจ็บมือแล้วหากินบ่ได้เลยเนาะ
อืมครับ
อายุจากปีแล้วนี่นะ
หกสิบห้าครับ
เงียบแต่อายุจากปีเงียบตั้งแต่เจ้าของอายุจากปี
สามเอ็ด
สามสิบเอ็ดป๊าดเงียบมาเงียบสามสิบปีแล้วเนาะสามสามสิบกว่าปีแล้วเนาะสามสิบเอ็ดมาหกสิบห้าสามสิบสี่ปีแล้วป๊าดจะไปเฮียนเงียบมาแต่ไหนครับพ่อ
สามสิบกว่า นะงานอยู่นี่นะครับ
อ๋อจะเป็นคนบ้านไหนอะ
คนบ้านใหม่ครับ
คนบ้านไหมแล้วเฮียนเย็บเฮียนเย็บก็คนทางใดอะ
งานอยู่กับหมู
โอ้ผมผมลงคลิปไปเข้าเอิ้นจะว่าตีใหญ่ติพอ
ครับ
<laughs> เป็นผู้โด่งดังของเมืองเลยก่อนนี้นะ
เอ๊ะ
สองร้อยสี่สิบทอนผมแปดร้อยนะครับคุณพ่อ
บ่มีเฮียครับต้องแตกก็
โอนได้ป่ะ
บ่
อ้าวตายบ่มีบ่เป็นยังดอกเบาไปก่อนเดี๋ยวผมสิไปแลกแล้วผมเอามาให้
ว่าเดี๋ยวไปแตกให้ เดี๋ยวจะพูดห้าม
ตามมาจังไดขอถามมาได้พอ
นะ
ขอถามมาจังได
ห้ามอันซ่อมร้านซ่อมข้าวอยู่ไหน
เราเห็นจักคลิปนะติ
ครับ
เออรายได้ดีบ่แต่ละมือนะ
ก็แล้วแต่
โอ้มันก็มาเรื่อยๆวะบ่เบิดจากยาหรอกเนี่ย
ครับ อันที่คันก็บ่ได้แล้วครับ
บ่เศร้า โอ้แต่ว่าลูกค้านั้นรายแล้วแต่เฮาคานบ่คาน
ครับ
<laughs> จนมาเฮ็ดบ่หันเนาะ
ครับ
อืมเบิ่งเปียงค่อยมาซ้ำกูสองสามอาทิตย์แล้ว แน่นอนครับผม เย็บทุกวัน ไม่ได้ขึ้นกับลูกค้านะครับขึ้นกับตัวแกว่าขี้คานไม่ขี้คานถ้าไม่ขี้คานก็ได้เยอะแต่ถ้าขี้คานก็ได้น้อย <laughs> โอ้เย็บมาสามสิบกว่าปีเป็นไทยบ้านใหม่
ครับ
ที่เย็บรองเท้าอยู่นี่เข้าอายุเมียงเลยนี่มีผู้ผู้แรกนั่นอยู่ไหนก็เข้าไล่ซื้อให้ฟังนะ
ตาเทียน
ตาเทียนตาเทียนเรามาเป็นตาได้ตัวปะนะ
เรา อาโม เลือดใส
เออ เลิศใส
ครับ
เออแล้วก็มาเป็นตานี้
ครับ
อืมแล้วผู้หนึ่งเขาว่าซื้ออย่างก็ที่เป็นผู้พิการนะ ตะกี้เราเย็บอยู่ทางมันติ้วนั่นไหนเขาจะรู้จักบ่ บ่ได้ไปทางคนก็
โมครับ
อืม
อยู่บ้านนาซำวะ
อืมครับผม ตอนนี้เลือดจากเจ้าเนี่ยอยู่เมียงเลยเลือดจากเจ้าเนี่ย
อยู่ประมาณเรืออยู่ประมาณสองสองเจ้า
อืมเจ้านี้เขาเรียกว่าตีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าตีใหญ่แท้ๆติ
ครับ
โอ้ตีใหญ่ครับผมตีใหญ่ค้างคลินิกหมอธีรพลพี่น้องมาเด้อลูกค้าเราไล่บนตาหาแต่เอิญหรอกพี่น้อง รายได้ไม่ได้ขึ้นกับลูกค้านะครับรายได้ขึ้นกับการที่แกขยันด้วยขยันเมื่อ
ครับ
เมื่อได้มีแหงเฮ็ดไล่ก็ได้ไล่เมื่อได้มีแหงเฮ็ดน้อยก็ได้น้อย เดี๋ยวไปแลกเงินให้เราก่อนแล้วกลับมาใหม่เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวพอเขาไปแลกเงินก่อนเนอะ
ครับ ครับ
อันนี้เราพี่น้องไปแลกเงินให้เราก่อน